เจ้าช่วงล้านนาพาชมวันนี้นะเจ้าน้องดาวก็ได้พาท่านผู้ชมมาชมโครงการบ้านวงสว่างล้านนาวิวเจ้า ซึ่งเราจะชมอย่างเดียวบ่ได้เราต้องได้รับความรู้จากเจ้าของหมู่บ้านตัวเจ้า ซึ่งน้องดาวก็ได้นั่งอยู่กับพี่อ้อมเจ้า
อ่ะสวัสดีเจ้า
ในเรื่องของการเลือกบ้านเจ้า มันต้องอยู่ที่ฮวงจุ้ยตัวไหมจ๊ะเจ้า
ก็ก็มันมันเป็นส่วนหนึ่งเนาะส่วนหนึ่งของของลูกค้าที่บางทีเปิ้นมาดูบ้าน เปิ้นอาจจะถือเคล็ดนิดหน่อยว่าโอเคบ้านบ้านตรงนี้มีหันหน้าไปทางทิศเหนือ ทิศเหนือทิศใต้ แล้วเปิ้นก็จะถามเขาบอกว่า แล้วบ้านของคุณเนี่ยเอ่อส่วนมากจะมีมีกี่ทิศใช่ไหมแต่ในจริง ๆ แล้วในโครงการหมู่บ้านวงสว่างล้านนาวิลล์ตอนเนี้ยจะมีจะมีบ้านแค่สองทิศหันไปทางทิศเหนือกับทิศใต้เจ้าก็จะมีบ้านที่ขายดีที่สุดของโครงการนะเจ้าชื่อเอื้องฟ้าหนึ่งซึ่งจะเป็นแบบแบบแบบมีบันไดขึ้นต่างหน้า
เจ้าน้องดาวก็อยากจะรู้ว่าบ้านเอื้องฟ้าหนึ่งเนี่ยเจ้ามีห้องน้ำกี่ห้อง
จะ
ห้องนอนกี่ห้องมีลักษณะเป็นจังได
อ่าบ้านเอื้องฟ้าหนึ่งนี่จะแปลกหน่อยเนาะมีทั้งหมดอยู่สี่ห้องนอน สามห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำชั้นบนนี่ก็จะมีห้องนอนใหญ่จะมีห้องน้ำในตัว แต่ห้องนอนเนี่ยเปิดระเบียงออกมาจะมองเห็นวิวดอยสุเทพ ทุกหลังเลยของของในโครงการนี่นะคะหมู่บ้านในโครงการเนี่ยทุกห้องจะเป็นมุมใดมุมหนึ่ง ที่สามารถยืนอยู่ระเบียงห้องจะเห็นวิวดอยสุเทพตอนยามค่ำคืนนะคะและตูหน้าต่างจะเป็นไม้สักทั้งหมด และไม้ระแนงเขาก็จะใช้เป็นไม้สักทั้งหมดเลย ข้างล่างจะมีหนึ่งห้องครัว ห้องรับแขก ห้องกินข้าว ซึ่งบ้านเอื้องฟ้าหนึ่งนี่ก็จะแปลกอยู่จะมีบ่อปลาคาร์ฟอยู่ตางนอก แล้วก็จะมี sitting outdoor คือหมายถึงห้องรับแขกข้างนอก ซึ่งแยกออกมาจากตัวในในตัวบ้าน
เจ้าน้องดาวก็อยากจะรู้ว่าโครงการที่รัฐบาลนะเจ้ามีส่วนช่วยประชาชนเนี่ยเจ้ายังลดอยู่กับเจ้า
เจ้า เจ้ามันจะอยู่ถึงมีถึงสิ้นปี แต่ของพี่อ้อมถึงจะบ่มีรัฐบาลเปิ้นว่าซื้อบ้านหลังแรกแล้วจะได้ลดหนึ่งแสนสองแสนแต่ของพี่อ้อมตอนนี้จะจะใกล้ปิดโครงการแล้วอีนอกจากกันเรือแห่มาเยอะแล้ว ในส่วนที่เราสร้างไว้เรือแห่ประมาณ สิบ กว่ายูนิตเนี่ยลดแลกแจกแถมบ่ต่ำกว่า ห้าแสน บาท พร้อมของรับสิทธิพิเศษมากมายเลยค่ะ
เจ้า ตอนนี้น้องดาวก็ได้ความรู้พอสมควรแล้วนะเจ้าเกี่ยวกับบ้านเอื้องฟ้าหนึ่ง ซึ่งจากที่น้องดาวฟังแล้วมีความรู้มากเจ้า น้องดาวก็ต้องไปชมห้องละ วันนี้น้องดาวก็ต้องขอขอบคุณพี่อ้อมนะเจ้าที่มาให้ความรู้เจ้า
ยินดีเจ้า
To do some navigating.